Saddam Hussein อดีตประธานาธิบดีของอิรัก ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1979 ถึงปี 2003 ซึ่งในระหว่างนี้ Saddam Hussein มีส่วนในเหตุการณ์สำคัญของโลกมากมายครับ ทั้งการทำสงครามระหว่างอิรักและอิหร่านในปี 1980 การบุกคูเวตปี 1990 จนปะทุเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซีย อีกทั้งยังเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ รวมถึงการใช้อาวุธทางเคมี จนเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเผด็จการที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีการคาดการณ์ว่ามีชาวอิรักอย่างน้อย 250,000 คนต้องเสียชีวิตภายใต้การปกครองของ Saddam Hussein ตัดภาพไปอีกฟากฝั่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ผู้คนกำลังเฉลิมฉลองกับการมาถึงของ PlayStation 2 เครื่องเกมขุมพลังแรง ประกอบด้วยหน่วยประมวลผลกลางเรียกว่า Emotion Engine ซึ่ง Sony ร่วมกับ Toshiba เป็นผู้ผลิตและพัฒนาขึ้นมาครับ จนสามารถรันเกมภาพ 3 มิติได้เต็มรูปแบบ และยังมาพร้อมกับระบบเทพเรียกว่า Backwards Compatibility ช่วยให้ผู้เล่นสามารถนำแผ่นเกม PS1 รุ่นก่อนหน้า มาเล่นบน PS2 ได้สะดวกสบาย กลายเป็นสมการความสำเร็จทำให้ PS2 ขายดีทั่วทั้งโลก แต่ทั้งสองเหตุการณ์นี้ที่เหมือนจะมาจากคนละเรื่องเกิดขึ้นห่างกันครึ่งค่อนโลก ก็นำมาสู่จุดบรรจบกัน ในวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2000 ได้มีรายงานของเว็บไซต์ WorldNet Daily เขียนโดยคุณโจเซฟ ฟารา ได้กล่าวอ้างถึงข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ และความมั่นคงของสหรัฐหลายแห่ง ทั้งกรมศุลกากร สำนักงานข่าวกรอง และหน่วยงาน FBI ว่ากำลังมีการสืบสวนอย่างเข้มข้น ถึงกรณีการเข้าซื้อเครื่องเกม PS2 จำนวนมากถึง 4,000 เครื่อง และถูกจัดส่งไปยังประเทศอิรัก โดยเหตุการณ์นี้ก็สร้างความกังวลต่อความมั่นคงของสหรัฐอย่างมาก ด้วยความเกรงกลัวว่า PS2 ทั้งหมดนี้จะถูกนำไปประกอบร่างเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ หรือนำไปดัดแปลงเพื่อใช้ในการทหาร โดยทาง WorldNet Daily ยังได้อ้างต่อไปอีกครับว่า ด้วยขุมพลังของ PlayStation เพียง 1 เครื่อง สามารถสร้างโพลีกอนหรือรูปภาพหลายเหลี่ยมได้มากถึง 75 ล้านโพลีกอนต่อวินาที ซึ่งจะมีประโยชน์มากในการสร้างพื้นผิวโมเดล 3 มิติ การออกแบบและการสร้างแบบจำลองทางทหาร และนี่แค่ 1 เครื่องนะครับ แต่ถ้าหากเรานำ PlayStation ราว 12 ถึง 15 เครื่องมาประกอบเข้าด้วยกัน มันก็จะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ขุมพลังแรงพอ สามารถควบคุมอากาศยานไร้คนขับ นำมาใช้คำนวณข้อมูลเพื่อยิงขีปนาวุธพิสัยไกล หรือแม้กระทั่งออกแบบอาวุธนิวเคลียร์ โดยแหล่งข่าวได้อ้างถึงเหตุผลที่ Saddam Hussein ทำเช่นนี้ แทนการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์จากประเทศเพื่อนบ้าน ข่าวอธิบายว่าน่าจะมีผลมาจากการกีดกันของสหประชาชาติ ซึ่งขณะนั้นได้มีการสั่งห้ามขาย หรือการจัดส่งฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ให้กับประเทศอิรัก แต่ทว่า PS2 ที่ไม่ได้จัดรวมอยู่ด้วย เพราะถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องเกม จึงสามารถนำเข้าในอิรักได้ง่ายกว่า แหมเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่อ่านแล้วก็ค่อนข้างเร้าใจนะครับ นี่มันพล็อตหนังฮอลลีวูดเรื่องใหม่หรือไม่ ซึ่งหลังจากที่คุณได้ฟังเรื่องราวนี้ แล้วคุณรู้สึกไม่เชื่อเลยเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าคุณคิดถูกแล้วครับ เอาแล้วจะให้ฟังเพื่ออะไรเนี่ย ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งโกรธผมนะฮะ เรียนกันตามข้อเท็จจริงแบบนี้ครับ ว่าเว็บไซต์ข่าว WorldNet Daily ซึ่งเป็นเว็บไซต์แรกที่เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เขาเป็นเว็บที่โด่งดังในการเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับ และมักจะเขียนเรื่องราวที่ส่งเสริมทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ รวมไปถึงเรื่อง PS2 กับ Saddam Hussein ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้ามันจบง่ายแบบนี้ผมคงไม่ทำพอดแคสต์ตอนนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าประเด็นนี้ยังมีความน่าสนใจครับก็คือการที่มีเนื้อหาข่าวที่คลับคล้ายกันนี้ ถูกส่งต่อผ่านสำนักข่าวชั้นนำทั่วทั้งโลก ตั้งแต่สำนักข่าวเทคโนโลยีอย่าง The Register แห่งอังกฤษ สำนักข่าวเกมเจ้าใหญ่อย่าง IGN หรือแม้แต่สำนักข่าวทางทหารของสหรัฐชื่อ military.com ในปี 2023 ซึ่งได้เผยแพร่บทความเล่าถึงการสร้างคอมพิวเตอร์ด้วย PlayStation เนื้อหาตอนหนึ่งในนั้นก็ยังได้ยกตัวอย่างถึงกรณีการเข้าซื้อ PS2 ของ Saddam Hussein ความสับสนยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้น เมื่อสำนักข่าว independent.ie ของประเทศไอร์แลนด์ ก็ได้เขียนบทความเรื่องนี้ไว้ในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2000 เล่าไว้อย่างละเอียดว่าการซื้อ PS2 ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของเล่นเมืองดีทรอยต์ของสหรัฐ โดยนับเป็นจำนวนทั้งหมด 1,400 เครื่องที่ถูกจัดส่งไปให้กับประเทศอิรักครับ นั่นก็ทำให้ในเรื่องเดียวกันนี้ก็จะมีทั้งฝั่งที่ไม่เชื่อเลย และข้อมูลอีกฝั่งที่บอกว่ามันก็เป็นไปได้อะแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เราจะค่อยๆแกะกันไปทีละปม และจบด้วยการขมวดบทสรุปของเรื่องทั้งหมด ติดตามฟังในกินเกมตอนนี้ครับ PS2 สู่อาวุธสงครามไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เครื่องเกมรุ่นนี้ถูกจับตามองจากทางการทหารญี่ปุ่นตั้งแต่นาทีแรกของการวางขาย เพราะเคยมีกรณีใกล้เคียงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี 1998 จากการสู้รบกันระหว่างเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือในท้องมหาสมุทร หลังจากนั้นก็ได้มีการนำซากเรือเกาหลีเหนือมาตรวจสอบ และกลับพบว่ามีอุปกรณ์เรดาร์และอุปกรณ์สื่อสารของญี่ปุ่น ซึ่งควรจะถูกใช้แค่ในระดับพลเรือน พวกมันกลับถูกดัดแปลงมาใช้กับเรือดำน้ำครับ จากเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลให้รัฐบาลญี่ปุ่นระมัดระวังมากขึ้น ว่าจะมีข้าวของเครื่องใช้ของพลเรือนถูกนำมาผลิตเป็นอาวุธสงคราม ฉะนั้น PS2 จึงถูกจับตามองมากครับ เพราะตัวมันมีองค์ประกอบหลัก 2 ส่วนที่น่ากังวลมาก อย่างแรกก็คือหน่วยประมวลผลครับ ยังจำ Emotion Engine ได้นะครับ มันถูกผลิตขึ้นเพื่อสร้างภาพ 3 มิติ และอีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่ติดตัว PS2 มาด้วย นั่นคือหน่วยความจำหรือ Memory Card ครับ ซึ่งทั้งสององค์ประกอบนี้เอื้ออำนวยให้เกิดการประมวลผลรูปภาพความละเอียดสูง ซึ่งสามารถนำมาใช้ในระบบการควบคุมการนำทางขีปนาวุธ หรือ Missile Guidance Systems และเมื่อมีความกังวลตรงนี้เกิดขึ้นมา คนซวยก็คือโซนี่ครับ เพราะภายใต้กฎหมายการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นในตอนนั้น ได้มีการกำหนดไว้ครับว่า บริษัทใดๆก็ตามที่ต้องการส่งออกสินค้ามูลค่ามากกว่า 50,000 เยน โดยที่สินค้านั้นสามารถนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์ทางการทหารได้ ก็จำเป็นจะต้องได้รับการอนุญาตจากทางการก่อน ซึ่งในกรณีนี้ PS2 ก็เข้าข่ายเต็มๆครับ แม้ PS2 เดิมๆเองจะมีราคาขายปลีกอยู่ที่ 39,800 เยน ก็คือต่ำกว่า 50,000 เยนอยู่นะครับ แต่การจัดส่ง PS2 จำนวนหลายๆ เครื่องพร้อมกัน แน่นอนว่าเกินอยู่แล้วครับ ฉะนั้น PS2 จึงต้องได้รับการอนุญาตเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็ราบรื่นดี จนวางขายได้ทั่วโลก แต่ครับ แต่ยกเว้นอยู่เพียง 4 ประเทศที่ทางโซนี่ละเว้นไว้ นั่นก็คือประเทศเกาหลีเหนือ ลิเบีย อิหร่าน และประเทศอิรัก ซึ่งจากท่าทางตรงนี้ก็คงพอพูดได้แหละครับ ว่าการนำ PS2 มาใช้ในทางทหารก็เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ แต่คำถามคือ แล้วทำไมต้องเป็นเครื่องเกม ถ้าจะสรรหาไปทำอาวุธจริงๆ เอ็งไม่ไปหาฮาร์ดแวร์มานั่งประกอบเองซะเลยล่ะ จะมาวุ่นวายกับ PS2 ทำไม น่าคิดครับ มุมหนึ่งมันก็คงเป็นเรื่องของกฎหมาย หรือการกีดกันการนำเข้าฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ต่างๆ เครื่องเกมที่ถูกมองว่าเป็นของเล่น จึงง่ายต่อการนำเข้าและส่งออกมากกว่า และอีกเรื่องหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย นั่นคือราคาครับ เครื่องเกมมอบขุมพลังฮาร์ดแวร์ในราคาเอื้อมถึง ซึ่งเป็นเรื่องทั่วไปที่บริษัทเกมจะตั้งราคาเครื่องเกมในแบบที่ไม่ได้หวังผลกำไรมากมายครับ เช่น PS4 ที่มีราคาขายเริ่มต้นที่ 399 เหรียญสหรัฐ ก็คาดการณ์กันว่ามีต้นทุนการผลิตที่สูงถึง 381 เหรียญสหรัฐ หรือ Nintendo Switch ครับ ที่ต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ราว 260 เหรียญสหรัฐ และก็นำมาวางขายในราคา 299 เหรียญสหรัฐเท่านั้น ซึ่งเหตุผลที่ต้องกดให้ราคาเครื่องถูกไว้ก่อน ก็เพื่อให้คนจำนวนมากสามารถซื้อไปเล่นได้ เพราะรายได้จริงๆของธุรกิจนี้จะมาจากการขายเกมครับ ซึ่งจะทำกำไรเยอะมาก หรือเท่ากับว่ายิ่งขายเครื่องเกมได้มากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่เกมจะขายดีขึ้นเท่านั้น แต่ผลลัพธ์ของเรื่องนี้ก็คือ เครื่องเกมจึงมอบพลังประมวลผลในราคาที่คุ้มค่ามากๆ และสิ่งนี้เองครับที่ได้นำไปสู่การทดลองนำเครื่องเกมมาประกอบเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และผลปรากฏว่าใช้งานได้จริงครับ ผู้ใช้งานทุกคนสามารถแปลง PS2 เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะได้ครับ ใช่ครับ ทุกคนรวมถึงตัวผมที่ไม่ได้มีความรู้สายเทคนิคมากมาย ก็ทำได้ นั่นเพราะว่าในปี 2002 ครับ ทาง Sony ได้ออกชุดเซตประหลาดชื่อว่า Linux for PlayStation 2 ออกวางขายสู่ตลาด และภายในเซตนี้ประกอบด้วย 1. แผ่นของระบบปฏิบัติการ Linux 2. คีย์บอร์ดและเมาส์ 3. สายพ่วง VGA 4. Network Adapter และ 5. ฮาร์ดดิสก์ความจุ 40 กิกะไบต์ หลังจากการติดตั้ง Linux เสร็จสมบูรณ์ เครื่อง PS2 ที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ ก็จะทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์ทันที พร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วถ้าหากเรานำ PS2 หลายๆ เครื่องมาต่อเข้าด้วยกัน หรือที่เราเรียกว่า Cluster Computing เนี่ย มันจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงได้หรือไม่ และเรื่องนี้มีคนช่างสงสัยหาคำตอบไว้ให้แล้วครับ นั่นคือ National Center for Supercomputing Applications หรือ NCSA จาก University of Illinois การทดลองของพวกเขาครั้งนี้เริ่มต้นในปี 2002 โดยการนำเครื่อง PS2 จำนวนทั้งหมด 70 เครื่องมาต่อเข้าด้วยกัน และผลลัพธ์ก็คือมันใช้งานได้ครับ โดยคุณแดนลีดผู้อำนวยการของ NCSA ได้เรียกมันว่าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบ handmade พวกเขาได้สร้างคลัสเตอร์ Linux ซึ่งได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้ และนี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกประหยัดของการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในชุมชนวิทยาศาสตร์ แต่ทว่ายิ่งใช้และทดลองก็ยิ่งพบกับจุดบกพร่องและการทำงานที่ขาดเสถียรภาพ โปรเจกต์ PS2 สู่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ต้องพับลงไปอย่างน่าเสียดาย จนกระทั่งการมาถึงของ PlayStation 3 เครื่องเกมรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากเครื่องเกมเกิดขึ้นมาจริงๆ แม้ PS3 จะไม่มีชุดติดตั้ง Linux แยกขายอีกต่อไปแล้ว แต่ทาง Sony ก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่ล้ำกว่าเดิมมากครับ นั่นคือ Other OS ซึ่งก็ตามชื่อเลย Other OS คือฟีเจอร์ที่อนุญาตให้ผู้ใช้งาน สามารถติดตั้งระบบปฏิบัติการอื่นๆ บน PS3 เช่น ระบบปฏิบัติการ Linux หรือ FreeBSD คือให้อิสระยิ่งกว่าเดิมอีกครับ จากนั้นการทดลองก็เริ่มต้นขึ้น ในเดือนมกราคมปี 2007 ชายวัยกลางคนได้เกิดปิ๊งไอเดียการสร้างคอมพิวเตอร์พลังประมวลผลสูง แต่แทนการซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เขากลับบึ่งรถไปที่ร้านค้า เดินหยุดมาอยู่ที่ด้านหน้าของกอง PS3 จ่ายเงิน 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 180,000 บาท หิ้วมาทั้งหมด 8 เครื่อง เขาไม่ได้กลับบ้านไปเล่นเกมครับ แต่เดินทางกลับแลบวิจัย เพราะชายวัยกลางคนคนนี้ก็คือ Dr. Frank Mueller วิศวกรแห่งมหาวิทยาลัย North Carolina State และสิ่งที่เขาทำสำเร็จก็คือคลัสเตอร์คอมพิวเตอร์จาก PS3 ซึ่งถือเป็นรุ่นต้นแบบเพื่อการศึกษา และพิสูจน์ว่ามันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย Dr. Mueller ได้คำนวณว่า หากเรามี PS3 ประมาณ 10,000 เครื่อง เราจะสามารถสร้างคอมพิวเตอร์ที่เร็วและแรงที่สุดในโลกในตอนนั้น และในจังหวะเวลาใกล้กัน ณ มหาวิทยาลัย Massachusetts Dartmouth นักวิทยาศาสตร์นายหนึ่ง ชื่อ Gaurav Khanna กำลังปวดหัวกับการวิจัยเรื่องหลุมดำ และการศึกษาครั้งนี้จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์คุณภาพสูงมาก แต่ที่น่าเศร้าก็คือผลงานของเขาไม่ได้รับเงินสนับสนุนมากเท่าไหร่ แต่จะให้ยกเลิกไปเฉยๆก็เสียดาย เงินก็ต้องหา การศึกษาก็สำคัญ หนึ่งในเพื่อนร่วมงานของเขาซึ่งเป็นเกมเมอร์ตัวยง ก็พูดถึงแนวคิดการนำหน่วยประมวลผล PS3 มาใช้งาน คันนาไม่รอช้าครับ กว้านซื้อ PS3 และง่วนอยู่กับมันหลายเดือน เริ่มต้นจากการต่อ PS3 จำนวน 8 เครื่อง ก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็น 176 เครื่อง จนมีคุณสมบัติพร้อมในการวิจัยและศึกษาหลุมดำ ด้วยเงินลงทุนเพียงเศษเสี้ยวของการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบทั่วไป PS3 สู่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์กำลังไปได้สวยงาม จนถึงกับมีคำพูดเล่นๆกันนะครับว่า ถ้าคุณมีเครื่อง PS3 1 เครื่อง คุณก็จะได้เล่นเกมครับ แต่ถ้าคุณมีเครื่อง PS3 100 เครื่อง คุณจะสามารถไขความลับของจักรวาลได้เลย แต่ครับแต่มันต้องมีแต่อยู่แล้ว คนที่มาแตะเบรกหัวทิ่มเลยเนี่ยก็คือ Sony ครับ ยังจำ Order OS ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ได้ไหมครับ การมาถึงของ PS3 รุ่น Slim ที่ผอมบางกว่า ดันไม่รองรับ Order OS ซะงั้นหนำซ้ำ Sony ยังออกอัปเดตเฟิร์มแวร์ 3.21 ปิดตำนาน Order OS เป็นการถาวร ซึ่งส่งผลให้การจะลงระบบปฏิบัติการอื่นๆ เป็นไปได้ยากมาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะยังมี PS3 รุ่นอ้วนจำนวนหนึ่ง เหลืออยู่ในโกดังของชิคาโก พวกมันยังไม่ได้รับการอัปเดต และยังทำงานด้วย Order OS ได้สมบูรณ์ จนกระทั่งมีคนต่อสายตรงมาหา Sony ขอกว้านซื้อเครื่องเกมเหล่านี้ เพื่อไปสร้างโปรเจกต์สำคัญที่โลกนี้จะไม่เคยเห็นมาก่อน และเจ้าของโปรเจกต์นี้ก็คือกองทัพอากาศสหรัฐครับ กับการนำเครื่อง PS3 จำนวนถึง 1,760 เครื่องเชื่อมต่อกันกำเนิดเป็นเครื่องประมวลผลรูปภาพความละเอียดสูงได้เร็วในอัตราพันล้านพิกเซลต่อนาที ซึ่งนำมาใช้ประมวลภาพจากโดรนลาดตระเวนนะครับ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้มีชื่อว่า Condor Cluster ซึ่งได้รับการจัดอันดับเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 33 ของโลกในเวลานั้น โดยมีทาง Mark Barnell Director ของห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพอากาศ ออกมาเผยว่าต้นทุนในการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้ใช้งบประมาณราว 2 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถูกกว่าการสร้างด้วยฮาร์ดแวร์ทั่วไป และก็ประหยัดไฟกว่าอีกด้วยนะครับ แต่ท้ายที่สุดการนำเครื่องเกมมาแปลงเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีให้เห็นอีกแล้ว เหตุผลสำคัญก็มาจากการอัปเดตเฟิร์มแวร์ปิด Older OS และการมาถึงของ PS3 Slim Super Slim PS4 และ PS5 ที่ไม่รองรับการติดตั้งระบบปฏิบัติการอื่นๆ อีกต่อไป การเปลี่ยนให้มันเป็นฟันเฟืองของซูเปอร์คอมพิวเตอร์จึงเป็นเรื่องยุ่งยาก ส่วนซูเปอร์คอมพิวเตอร์จาก PS3 ก็มีทั้งที่ยังทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัย Massachusetts Dartmouth บางส่วนก็เจ๊งและสูญหายไปตามกาลเวลา ส่วน Condor Cluster ของกองทัพสหรัฐ หลังจากที่โครงการนี้สิ้นสุด PS3 บางส่วนก็ถูกนำไปบริจาคและโละขายทั่วไป คือถ้าเราลองค้นหาใน YouTube ว่า PS3 Super Computer ก็จะเจอกับคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆ คนที่ซื้อมารีวิวด้วยนะครับ บางเครื่องนี่ยังเปิดติดเล่นเกมได้อีกต่างหาก แต่จากทั้งหมดที่ผมเล่ามา ตั้งแต่ญี่ปุ่นยันห้องแลบในสหรัฐ เราก็น่าจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะใช้ในการไขความลับที่เราคากันไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องนะครับ Saddam Hussein ซื้อ PS2 ไปเป็นอาวุธสงครามจริงหรือไม่ มีสำนักข่าว 2 แห่งที่เขียนถึงเรื่องนี้ นั่นคือ WorldNet Daily และ Independent.ie ซึ่งได้กล่าวถึงการซื้อ PS2 ของ Saddam Hussein แต่สิ่งที่ยังขัดแย้งกันในข่าวทั้งสอง ก็คือจำนวนการซื้อเครื่อง PS2 ครับ โดย WorldNet Daily ได้อ้างตัวเลขจำนวน 4,000 เครื่อง ในขณะที่ Independent.ie กลับเป็นจำนวน 1,400 เครื่อง และระบุเจาะจงว่าซื้อที่ร้านขายของเล่นในเมืองดีทรอยต์ ฉะนั้นแม้แต่ตัวข้อมูลเองก็ยังมีความสับสนกันอยู่ และไม่มีหลักฐานที่เป็นที่ประจักษ์แบบเอกสารหรือรูปภาพอื่นๆ ที่ยืนยันข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ แต่กลับมีเพียงตัวหนังสือและข้อความที่อ้างถึงหน่วยงานสหรัฐแบบลอยๆเท่านั้น ซัดดัมได้ซื้อ PS2 ไปจริงๆหรือไม่ จึงไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่มาใช้พิสูจน์ หรือสมมุติว่าเราตีต่างให้เขาซื้อไปจริงๆ มันก็เป็นไปได้สูงมาก ว่าเขาคงไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการทหารได้แบบที่แหล่งข่าวกล่าวอ้างไว้ ทุกคนยังจำการทดลองของ NCSA ในปี 2002 ได้ใช่ไหมครับ การสร้างคลัสเตอร์คอมพิวเตอร์ของ PS2 ที่พังยับไม่เป็นท่า เหตุผลสำคัญเกิดจากข้อผิดพลาดมากมายครับ อิงจากคำพูดของคุณเครก สเตเฟน หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ของ NCSA เขาบอกว่ามันใช้งานได้แค่โอเค แต่ไม่ได้ยอดเยี่ยมนัก มีปัญหาทางเทคนิคกับหน่วยความจำและบั๊กที่ทีมของเขาไม่สามารถควบคุมได้ เครื่องมักเกิดความไม่เสถียรและจำเป็นต้อง reboot ทุกครั้ง ซึ่งคุณสเตเฟนได้ใช้คำว่า bummer คือมันเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังมากๆ และก็ต้องย้ำว่านี่เป็นคำพูดจากศูนย์วิจัยเฉพาะของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ แต่หากซัดดัมจะซื้อ PS2 ไปใช้ทำสงคราม จะยิ่งยุ่งยากกว่านี้อีก เพราะหากเรากลับมาที่เนื้อข่าวต้นฉบับ ทั้ง WorldNet Daily และ Independent ได้ระบุไว้ตรงกันว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในปี 2000 ซึ่งเป็นปีที่ PS2 เพิ่งจะวางขายในตลาด และยังไม่มีชุดติดตั้ง Linux วางขายในตอนนั้นนะครับ กว่า Sony จะทำชุด Linux วางขายก็ต้องรอถึงปี 2002 ฉะนั้นการจะแปลง PS2 ให้เป็นคอมพิวเตอร์ก่อนช่วงเวลานี้จึงเป็นเรื่องยากมาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนั่นเองครับ นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อนานมากแล้วครับ แต่ตัดมาที่สงครามยุคปัจจุบัน ยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น กลายเป็นว่าอุปกรณ์เล่นเกมยิ่งเกี่ยวพันกับการทหารแบบแยกไม่ขาด เราจะยังอยู่กันกับกองทัพสหรัฐครับ และของเล่นชิ้นใหม่ของพวกเขาครั้งนี้ ก็คือปืนยิงเลเซอร์พลังงานสูง ติดตั้งอยู่เหนือรถบรรทุกขนาดใหญ่ แต่การควบคุมมันนั้นทำได้ง่ายๆ ด้วยจอยเกม Xbox ซึ่งไม่ได้มาจากความมักง่ายหรือขี้เกียจแต่อย่างใดครับ แต่เพื่อช่วยให้ทหารที่คุ้นชินกับจอยเกมอยู่แล้ว สามารถเรียนรู้ที่จะบังคับมันได้ง่ายขึ้น เพราะแทนการนำชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ มาประกอบเป็นแท่นบังคับหน้าตาประหลาด การหันไปใช้จอย Xbox เลย นอกจากจะประหยัดกว่า ทหารยังเรียนรู้ที่จะใช้มันได้เร็วกว่าด้วย เช่นเดียวกันกับในปี 2020 ชาติอิสราเอลได้มีการคิดค้นรถหุ้มเกราะรุ่นต้นแบบ ซึ่งควบคุมด้วยจอยเกม Xbox ทั้งหมดนี้เป็นโปรเจกต์การทำงานร่วมกันของ Israel Aerospace Industries กับกลุ่มวัยรุ่นจำนวนหนึ่ง เพื่อออกแบบระบบยานเกราะที่เป็นมิตรกับทหารหน้าใหม่ ฉะนั้นไม่ได้มีแค่จอยเกมควบคุมเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงไอคอนที่แสดงข้อมูลอย่างแผนที่จำนวนกระสุนและอาวุธในคลัง ก็จะมีลักษณะคล้ายกับที่เคยเห็นในเกม Fortnite หรือ Apex Legends หรืออีกกรณีที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานี่เอง นั่นคือสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งในฝั่งของยูเครนก็ได้มีการติดตั้งปืนกลที่สามารถควบคุมทางไกลกว่า 500 เมตร ซึ่งตัวควบคุมที่ใช้บังคับมันก็คือเครื่องเล่นเกม PC ขนาดพกพาของบริษัท Valve ชื่อว่า Steam Deck ครับ ฉะนั้นตอนนี้คุณลองจินตนาการภาพว่ากำลังถือจอยเกมในมือ โยกอนาล็อกซ้าย ขวา กดยิง กด reload กระสุน เพียงแต่ข้างหน้าของคุณตอนนี้ไม่ใช่เกม แต่เรากำลังควบคุมปืนใหญ่เพื่อสอยโดรนที่บินประจันหน้าเข้ามา นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแล้วนะครับ เพียงแต่เรื่องของเรื่องคือ เครื่องเกมเหล่านี้มันไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อวัตถุประสงค์ของการห้ำหั่นทำลายล้าง และสร้างความหวาดกลัว แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสนุกและมิตรภาพเท่านั้น แต่ความคิดของมนุษย์ก็เกินการควบคุมไปแล้ว และตอนนี้เราไม่ได้มีแค่ PlayStation อีกต่อไป มันจะกลายเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งเครื่องเกมพกพา ที่เผลอๆจะมีความแรงยิ่งกว่า PS3 ยุคนั้นไม่รู้กี่เท่า และยังไม่รวมแว่น VR หรือ AR ที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ ซึ่งหากมันถูกนำไปใช้ผิดหน้าที่ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบกับโลกของเรายังไง แล้วมันจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะนำมันมาใช้เพื่อเล่นเกมอย่างที่มันควรเป็น หากคุณชอบกินเกม PODCAST ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หรือ Spotify ไว้ด้วยนะครับ จะมีเรื่องราวเกมแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วเจอกันตอนหน้าครับ